สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับบุ๋มอีกแล้วนะคะ เช่นเคยนะคะ กับช่อง YouTube บุ๋มฟอร์ดเกษตรนวมินทร์นะคะ วันนี้นะคะ บุ๋มมีความพิเศษนะคะในคลิปนี้นะคะ พามาชมอาณาจักรโรงแต่งของบุ๋มเลยทีเดียวนะคะ ที่ฟอร์ดของเรานั่นเองนะคะ นี่เลยนะคะ เดี๋ยวลูกค้าพามาดูในโรงแต่งเลยดีกว่าเนาะนี่นะคะโรงแต่งของเราเนี่ยจะมีรถให้ดูทุกรูปแบบเลยทีเดียวนะคะ นี่มี เอฟ ซี ให้กำลังใจด้วยนะคะ ข้างนอกโบกมือทักทายด้วยนะคะ อ่ะเข้ามาดูดีกว่าเลยค่ะนี่วันนี้นะคะ มีรถแต่งจอดอยู่หลายคันเลยทีเดียวนะคะ บุ๋มก็จะให้ลูกค้าได้เปรียบเทียบเลยนะ บางคนว่าเห็นเป็นชุดเหล็กเอยเป็นชุด wide body เอยหรือว่าชุดแบบเรียบหรูสไตล์แบบไหนที่คุณลูกค้าชอบนะคะ นี่นะคะเห็นไหมคะ แต่ละคันแต่ละรุ่นรถก็จะเป็นคนละรุ่นกันนะคะ บางรุ่นก็รุ่นเดียวกันก็มีนะคะ ส่วนช่วงนี้ก็เป็นโทนสีดำนะคะ เน้นสไตล์ดุดันแบบไม่เกรงใจใคร Ford Ranger ของเรานั่นเองนะคะอ่ะ คันนี้เป็นรุ่นสปอร์ตนะคะ เป็นรุ่นสปอร์ต สี่คูณสี่ นะสำหรับรุ่นสปอร์ตเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแรงม้านะคะ เป็นเกียร์ออโต้ หก สปีดนะคะ เป็นเครื่องยนต์ซิงเกิลเทอร์โบนั่นเองนะคะ คันนี้นะคะเขาใส่ความโดดเด่นคือตัวกันชนหน้าของ Hamer นะคะ เดี๋ยวให้ดูนะ บางคนอยากเห็นว่าเฮ้ยงานกันชนหน้า Hamer เป็นแบบไหนนี่เลยนะคะ รุ่นนี้นะคะเป็นรุ่นกันชนหน้าของ Hamer รุ่น King Series นะ มาพร้อมกับไฟ double light สองดวงด้วยนั่นเองนะคะอ่ะให้ดูใกล้ๆ ให้ตากล้องเข้ามาใกล้ๆให้ดูงานนะคะ นี่เลยนะคะ ว่าถ้าสี่ประตูแล้วใส่กันชนหน้าเหล็ก Hamer แบบนี้นะคะ สวยงามแค่ไหน เอกลักษณ์ของ Hamer ผมบอกนิดนึง ส่วนมากที่เราเห็นกันจะมีห่วงโอเมก้าสีแดงแบบนี้ หรือหูลากจูงแบบนี้เลยนะ ซึ่งตัวนี้มันยึดกับตัวถังจริงๆของตัวรถนะคะ แล้วก็รองรับการลากจูงได้ถึง สามจุดห้า ตันเลยทีเดียวนะคะสำหรับความพิเศษของคันนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือใส่กันแคร้งข้างล่างด้วยที่ลูกค้าเห็นสีแดงๆแบบนี้นะ นี่เลยนะคะกันแคร้งช่วยข้อดีของเขาคือช่วยเวลาเราขับไปมีมีหินมีอะไรดีดเข้าตามท้ายต้องเครื่องช่วงด้านหน้าก็สามารถป้องกันได้นั่นเองค่ะอ่ะเป็นไงบ้างคะชุดนี้ชุดกันชนหน้าเหล็กนะ แล้วก็ตัวกระจังด้านหน้าเนี่ยเราเห็นเกือบทุกคันเลยนะให้ดูเกือบทุกคันเลยนะคะ เกือบทุกคันเลยจะใส่เป็นกระจังหน้า Next Gen Raptor ปี สองพันยี่สิบสาม นะ รุ่นนี้นะคะ คันนี้เขาใส่เป็นตัวหนังสือ F O R D Ford สีดำตัดขอบด้วยสีแดงสวยงามโดดเด่นมากเลยนะคะ นี่เป็นไงคะ แล้วก็ยังใส่รุ่นนี้เป็นเป็นไฟหน้า สาม จุดแบบนี้นะคะ สีส้ม มีสีเดียวนะ มีสีเดียวคือสีส้ม บางคนบอกว่าถ้าไม่อยากได้สีส้มสีอื่นได้ไหมนะคะ เป็นสีส้มสีเดียวนะ เขาทำมาสีเดียวสีส้มเลยนะคะ แล้วก็ตัวด้านบนฝากระโปรงก็คือใส่เป็นสกู๊ปใหญ่ทรงฟิตนะ คือทำเป็นตัวโลโก้หมา คันนี้เลือกสไตล์เป็นสีดำเงาตัดดำด้านแบบนี้นะคะ แล้วก็เสริมความเด่นตรงกลางด้วยโลโก้ม้านะคะ แต่ถ้าบางคนไม่ชอบอยากเป็นดุดันแบบทั้งคันชอบแบบไหนก็ได้หมดเดี๋ยววันนี้มีหลายแบบให้ดูนะ วันนี้มีหลายแบบให้ดู เพื่อเป็นการเปรียบเทียบได้เลยนะคะ ว่าเราแบบนี้เราชอบไหมแบบนี้คือไหมคือตัวเราไหมนั่นเองนะคะ นี่นะคะสำหรับคันไหนที่ใส่ตัว ตัวกันชนหน้าเหล็ก Hamer ก็จะใส่ซุ้มล้อได้แบบนี้นะ ใส่ซุ้มล้อเป็นแบบนี้เลยนะคะเป็นหกนิ้วแบบนี้นะคะหกนิ้วได้แบบนี้นะคะแต่ว่าลูกค้าเลือกได้ว่าจะเป็นแบบเรียบแบบมีหมุดหรือแบบฟันเฟืองแล้วแต่สไตล์ที่คุณลูกค้าชอบเลยนั่นเองนะคะแบบนี้เลยนะคะเข้ากันพอดีเลยค่ะลงตัวมากๆเลยนั่นเองนะคะแล้วก็นี่ ตัวล้อของเขานี่จอดสวยมากเลยนะคะ พี่เขาจอดสวยมากเลยนะคะให้บุ๋มได้มองให้ลูกค้าได้มองกล้องเลยนะคะคันนี้อัปเกรดล้อนะคะเป็นล้อ oversize แบบนี้เลยนะคะขอบยี่สิบนะออฟเซ็ตลึกอยู่ที่ยี่สิบสี่นะคะคันนี้นะคะใส่เป็นยางของเลนโซ่นะซีรีส์ยางอยู่ที่ สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ นั่นเองนะคะสวยงามมากๆเลยนะคะแล้วก็ยกขึ้นนะคะหน้าสองหลังสองนั่นเองนะคะส่วนช่วงล่างของเขาเป็นช่วงล่างเดิมๆที่มาจากโรงงานเนาะเพราะว่าตัวสปอร์ตเนี่ยช่วงล่างของเขาเป็นโช้ค monotube อยู่แล้วนะคะการขับขี่ช่วงล่างที่นุ่มนวลแล้วก็เกาะถนนยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะก็เสริมความเด่นด้วยสติกเกอร์ลายเสือ Panther แบบนี้เลยนะสติกเกอร์เรามีหลายลายให้ลูกค้าเลือกนะอันนี้ให้ดูว่าส่วนมากช่วงนี้กระแสสติกเกอร์ไหนมาแรงก็ดูกันเอาเนาะแล้วก็ราวหลังคาใส่ให้แล้วนะคะอุปกรณ์พื้นฐานใส่ให้หมดแล้วนะกันสาดถาดรองมือเอ่อข้อฝาถังน้ำมันนะคะใส่ให้แล้วเดี๋ยวมาดูชุดแต่งดีกว่าชุดแต่งพระเอกของเราเหมือนเดิมนะคะคันนี้เน้นเป็นสไตล์เหล็กทั้งคันเลยนะคะด้านหน้าด้านข้างและก็ด้านหลังของตัวรถนั่นเองนะคะใส่ตัว บันไดข้างของตัว Hamer นะตัวนี้เป็นรุ่น Shadow บันไดข้างจะมีรุ่นเดียวนะที่บุ๋มสังเกตเห็นมาส่วนมากจะใส่เป็นรุ่น Shadow ที่มีไฟส่งพื้นตรงนี้ข้างล่างด้วยนะคะแล้วก็จะมีสัญลักษณ์ของ Hamer เป็นสีแดงแบบนี้นั่นเองนะคะ ถามว่าขึ้นลงสะดวกไหมก็ขึ้นได้นะคะสำหรับบุ๋มบุ๋มว่าขึ้นได้พอดีแต่ถ้าใส่รองเท้าใหญ่ๆก็อาจจะนิดนึงนะคะ นี่เลยนะคะแล้วก็ส่วนตัว ด้านหลังของตัวรถนะคะอันนี้ก็เสริมตัว roll bar เหล็กของ Hamer เช่นเดียวกันนะคะเวลาเปิดตรงนี้จะขึ้นเป็นไฟสีแดงนะ เวลาเปิดตรงนี้ขึ้นเป็นไฟสีแดงบางคนลูกค้าบอกเอ้ยทำไมไม่เป็นสีแดงล่ะมันจะเป็นไฟสีแดงเวลาเราเปิดหรือว่าเราใช้งานมันนั่นเองนะคะเป็นรุ่นเขาเรียกว่ารุ่น Wide Layer นะคะทรง A แบบนี้นะคะรุ่นตัวท็อปของตัว Hamer นะด้านหลังของเขามีความพิเศษตรงที่มีไฟสปอตไลท์หรือ แอล อี ดี สองตำแหน่งแล้วก็ยังมีไฟถอยนะคะอยู่ดวงที่สามให้ด้วยนั่นเองนะคะนี่ อ่ะแล้วก็ดูอุปกรณ์แต่งด้านหลังของตัวรถคันนี้กันต่อเลยนะคะ ก็ใส่ครอบฝาท้ายนะคะ เสริมความเด่นตัวหนังสือ เอฟ อ ดี Ford ด้วยสีดำตัดขอบด้วยสีแดงให้เข้ากับตัวด้านหน้านั่นเองนะคะแล้วก็กันชนท้ายเหล็กนะคะก็ยังเปลี่ยนเป็นของ Hamer เช่นเดียวกันนะคะคันนี้นะคะแต่งสไตล์ดุดันอย่างที่บุ๋มบอกนะคะคือกันชนหน้ากันชนท้ายเหล็กบันไดข้าง roll bar ข้างหลังจัดเต็มหมดเลยนะคะตัวนี้เป็นกันชนท้ายเหล็กของ Hamer นะคะงานของเขาก็จะดีไซน์ออกมาสวยงามตามแบรนด์ของเขาเลยนั่นเองนะคะ Hamer เนาะแล้วก็ยังมีหูลากจูงสองตำแหน่งให้ด้วยนะคะแล้วก็ยังมีตรงนี้นะคะสามารถเอาไปเสริมตัวบนล่างหรือปากนกแก้วได้ด้วยเช่นเดียวกันนั่นเองนะคะนี่เป็นไงคะคันนี้นะคะชอบไหมสไตล์นี้นะคะดุดันแข็งแกร่งไม่เกรงใจใครเลยนะคะด้วยชุดเหล็กนั่นเองนะคะชุดเหล็กเราก็มีให้เลือกหลายแบบอ่ะเดี๋ยวเรามาดูคันอื่นกันดีกว่านะคะว่าคันต่อไปจะเป็นแนวไหนนะคะ นี่ เดี๋ยวให้ดูสองคันนี้นะ ด้านหน้าเขาแทบจะไม่ค่อยแตกต่างเท่าไหร่นะคะ ด้านหน้าของเขาเห็นไหมคะ นี่เลยนะ ด้านหน้าของเขาคันสองคันนี้ใส่เป็นชุด Y Raptor S เหมือนกันทั้งคู่เลยนะคะ แต่ว่าคันนี้เป็นสีเทาดำคันนี้เป็นสีดำนั่นเอง Raptor S เป็นยังไงนะคะ ชุด Y Raptor S ก็คือใส่ชุด Y เพื่อให้ตัว body ด้านหน้าของตัวรถ และก็ด้านของตัวรถดูกว้างยิ่งขึ้นนะคะ สวยงามสลอ smart ยิ่งขึ้นเลยนะคะ เขาเลือกทำเป็นสีดำด้านทั้งคันนะสีดำด้านทั้งคันแบบนี้เลยนะคะ ดีไซน์ของงาน Y ก็เป็นแบบนี้เหมือนเราเปรียบเสมือนถ้าเราพูดภาษาบ้านๆก็คือเหมือนใส่สเกิร์ตอะรถเก๋งสมัยก่อนที่เราแต่งด้วยสเกิร์ตก็คือนี่เลยนะคะ เหมือนสเกิร์ตด้านหน้าเลยนั่นเองนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ดีไซน์ของเขาสวยงามมากๆเลยนะคะ ชุด Y เนี่ยมันจะมีซุ้มล้อแบบนี้ที่เป็นเซตของเขานะคะ นี่ ชุด Y เขาจะมีซุ้มล้อที่เป็นเซตแบบนี้ของเขา นะคะ นี่เลยนะคะมันจะมีขนาดกว้างกว่าซุ้มล้อปกติหกนิ้วนะที่บุ๋มมองก็คือมันกว้างกว่าหกนิ้วแต่ส่วนมากเราก็เรียกว่าขนาดหกนิ้วแหละมันจะกว้างกว่าหกนิ้วนะคะเพื่อให้เข้ากับตัว body ด้านหน้าที่มันวายออกมานะคะซุ้มล้อก็จะรองรับเข้ากันพอดีนะคะจะใหญ่ขึ้นจะเป็นสไตล์ชุด ซุ้มล้อแบบของ Raptor แต่กว้างกว่าใหญ่กว่านั่นเองนะคะ คันนี้นะคะใส่เป็นแม็กขอบยี่สิบออฟเซ็ตลึกถึงสี่สิบสี่เลยนะคะเป็นแม็กออฟโรดแบบนี้เลยนะคะเป็นแม็กงานของแวมไพร์นะเห็นไหมคะใส่ยางเหมือนกันใส่คันนี้ก็ใส่ยางมันสามสิบสามนะสามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบเหมือนกันเลยนะ นี่นะคะ ด้านข้างคันนี้ก็ใส่อุปกรณ์พื้นฐานนะ ไม่ได้มีอะไรแตกต่างบันไดข้างเดิมๆที่มาจากโรงงานนะคะกันสาดถาดรองมือใส่ให้แล้วนะคะราวหลังคาใส่ให้แล้วนะคะด้านหลังก็เป็นซุ้มล้อแบบของที่มากับชุด Y เนาะ อ่ะเป็นไงคะอ่ะมาดูคันนี้ที่ใส่ชุด Y เหมือนกัน ใส่ชุด Y เหมือนกันแต่เขามีความพิเศษความแตกต่างที่ตรงไหนเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะชุด Y เหมือนกันเลยเหมือนคันสักครู่นี้เลยนะคะเขาก็เลือกเป็นสีโทนดำด้านนะคะในสไตล์ความดุคุมโทนด้วยสีดำนะคะให้รถดูดุดูสปอร์ตยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะแต่คันนี้มีความพิเศษตรงกระจังด้านหน้าของตัวเขาตัวรถนี่เลยนะคะกระจังหน้ารถตัวรถเนี่ย เอฟ โอ ดี Ford คือเป็นทรงตัว Next Gen Raptor เหมือนกันแหละแต่นี่รุ่นใหม่มาแล้วไฟยาวๆคล้ายๆไฟ e-sport แบบนี้มาแล้วมาแล้วนะคะเดี๋ยวไปเปิดแป๊บหนึ่งนะคะ บุ๋มจะเปิดให้ดูไฟ ไฟด้านหน้า ของรุ่นนี้นี่ กุญแจล็อกขอโทษทีนะคะล็อกรถไว้ช่างยัง ช่างเดินไปเลื่อนรถข้างหน้าอยู่จะให้ดูถ้าสังเกตด้วยตาเปล่าเห็นไหมช่องอันนี้ จะใหญ่กว่าช่องคันเมื่อกี้นี้นี่ คันนี้เห็นไหมคะเดิมปกติรุ่นเดิมๆที่มันออกมาแรกๆสำหรับรุ่น Next Gen จะเป็นไฟสปอร์ต สีส้มสามจุดแบบนี้เห็นไหมคะ นี่เห็นไหมสวยงามนะแต่คันนั้นมีความพิเศษคือเป็นตัวด้านข้างเรามาดูกันดีกว่าว่าคันนี้ใส่ล้อแม็กลายอะไรนะคะนี่นะคะ วาย ทู เค ไหม วาย ทู เค แบบนี้นะได้ไหม ว วาย ทู เค แบบนี้ได้ไหมนี่ค่ะลายเป็นลายออฟโรดเหมือนกันนะคะสวยงามของแวมไพร์เช่นเดียวกันเลยช่วงนี้ล้อแม็กของแวมไพร์มาแรงนะแล้วยางเขาใส่ยางตัวเดียวกันเลยเหมือนกันคอสลีดเดอร์เหมือนกันซีรีส์ยางเดียวกันสายสามคูณสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบนะคะช่วงล่างเหมือนกันเลยนะคะ ไม่ได้เปลี่ยนเลยนะคะสองสามคันนี้ไม่ได้เปลี่ยนเลยนะคะคันที่เปลี่ยนก็มีแล้วแต่ลูกค้าแล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลนั่นเองนะคะแล้วก็ตัวเข้าทางไหนง่ายเข้าทางนี้ง่ายไหมตากล้องทางนี้ง่ายนะนี่คันนี้นะคะแตกต่างจากคันเมื่อสักครู่นี้ยังไงนี่คันนี้เปลี่ยนบันไดข้างเป็นของ Hamer นะคันนี้เปลี่ยนบันไดข้างของ Hamer รุ่น Shadow เห็นไหมคะแล้วก็ใส่สติกเกอร์ด้านข้างของตัวรถนั่นเองนะคะ บางคนบอกว่าไม่ใส่สวยไหมให้ดูไม่ใส่สวยปะ ไม่ใส่ก็สวยดูดุดูหล่อดู smart ไปอีกแบบหนึ่ง ใช่ไหมคะอ่ะให้ลูกค้าดูเปรียบเทียบเอานะคะระหว่างติดกับไม่ติดบางคนก็ชอบแบบติดบางคนก็ชอบแบบไม่ติดนะคะนี่เลยนะคะหรือว่าเราจะไม่ชอบไปติดลายแบบนี้ก็ได้จะเป็นชื่อเราชื่อครอบครัวชื่อกิจการเราชื่อร้านชื่อบริษัทอะไรก็สามารถทำให้ได้หมดเลยนะคะมีช่างเทคนิคที่คอยออกแบบตัวลายสติกเกอร์ขึ้นงานให้เรานะคะช่างกราฟิกเนาะขึ้นงานให้เรานั่นเองนะคะนี่เป็นแบบนี้เลยนะแล้วก็ตัวราวหลังคาด้านบนต่างกัน คันนี้เลือกเป็นสีเงิน เลือกสีสีเงินคันเมื่อกี้เรียกเป็นสีดำด้านนะคะเป็นไง ใครชอบแบบไหนก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะว่าผมชอบแบบนี้หรือชอบแบบไหนหรือต้องการให้ดูแบบไหนอีกก็ทักเข้ามาบอกบุ๋มได้เลยนะคะอย่าลืมคอมเมนต์กันเยอะๆนะอ่ะสำหรับคันนี้เห็นไหมคะด้านหลังเขาเสริมด้วยตัว roll bar ของ Hamer นะคะเป็น roll bar Hamer แขนยาวขาคู่รุ่น Night Fury นะคะตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ออกมาใหม่นะแต่ว่าอย่างที่ผมบอกว่าตัวนู้นเป็นตัวท็อปที่เราเห็นเป็นรุ่น Warrior ขึ้นตัวท็อปสุดแต่รุ่นนี้เป็นรุ่นใหม่ที่ดีไซน์ออกมาใหม่ของ Hamer สำหรับรุ่น Gen ตัวใหม่ตัวนี้เลยนะคะคือผมจะเรียกแขนยาวขาคู่ตามภาษาคำพูดของบุ๋มเนาะเข้าใจง่ายๆคือมีขาคู่ขนานข้างกันแบบนี้นะคะแบบนี้เลย Hamer ตรงนี้แล้วก็จะข้างบนด้วยนั่นเองนะคะแล้วก็ส่วนมากงานของ Hamer เนี่ยเขาจะมีไฟเบรกดวงที่สามข้างหลังมาให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะก็คือเพื่อช่วยให้เราเวลาขับกลางค่ำกลางคืนคนที่เบรกตามท้ายเราก็เห็นแล้วชัดเจนเนาะ นี่เลยฮะด้านหลังเดิมๆด้านหลังเดิมๆนะเดิมๆใครที่ชอบให้ด้านหลังดูมีความมิติก็ดูคันที่ใส่กันชนหน้าเหล็ก Hamer เมื่อสักครู่นี้นั่นเองนะคะที่เสริมด้วยตัวหนังสือสีแดงเห็นไหมคะเป็นไงคะสำหรับวันนี้บุ๋มพามาชมชุดแต่งที่เยอะแล้วนะคะก็ใครชอบสไตล์ไหนแบบไหนนะคะหรืออยากดูรุ่นไหนอื่นๆอีกก็ทักเข้ามา